สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 3 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ผมนี่อัดคลิปมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ คือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 จนถึงปัจจุบันนี้น่าจะประมาณ 300 กว่าคลิปนะครับ เยอะมาก ออกแทบทุกวันเลย เกือบไม่มีวันหยุดเลย แล้วผมก็พาใครหลายๆคนเลิกพนันได้แล้วก็เลิกไม่ได้ สอนคนอื่นเลิกพนันวันต่อวัน แนะนำเทคนิคดีๆให้ใครหลายๆคนที่ยังหนักอยู่ แล้วแต่ละคนก็มีความเข้าใจว่า ผมเนี่ยห้ามใจตัวเองไม่ได้ ก็อยากจะเติมเงินเข้าไปเล่นพนัน ผมเองมีอาการเครียด หรืออีกหลายๆอย่างที่เกิดกับพวกเราทุกคน แต่คลิป EP ที่ 3 นี้ ผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าอะไรมันเป็นตัวการที่ทำให้เราเลิกพนันไม่ได้ แล้วเราก็จะติดอยู่กับวังวนนี่แหละ ออกไปไม่ได้สักที คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แล้วผมเองที่พาใครเลิกพนันได้ ส่วนมากจะต้องผ่าน 4 ข้อเหล่านี้ ไปกันทุกๆคนนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบแล้ว คุณทำตามผมได้ นั่นจะทำให้คุณสามารถเลิกพนันได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังคลิป EP ที่ 3 โดยมีผมบรรยายไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ ขออนุญาตเป็นอาจารย์สอน 1 วันนะครับผม คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อสอนทุกคนเล่นพนันนะครับ ไม่ได้เป็นการชักนำให้ทุกคนไปเล่นพนันนะ ทุกคนฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามนะครับ อย่าเข้าไปเล่นนะครับผม วันนี้พวกเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าทำไมพวกเราเลิกพนันกันไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรถึงอยากเล่นตลอดเวลาเลย คลิป EP ที่ 3 เนี้ยมีคำตอบให้อย่างแน่นอน ถ้าตัวหนังสือเล็ก หรือไม่ชัดประการใดผมก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ พยายามขยายกันดูนะครับถ้าใครสายตาสั้น อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือ user ของพวกเรานะครับผมสมมติให้เป็นนายสิ้นหวัง หรือนายหวนนี่คนเดียวกันนะครับ จำนวนเงินที่เราเติมไปอ่ะผมสมมติให้เป็น 1,000 บาทนะครับ คนจ่ายไพ่หรือที่เขาเรียกว่า dealer นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ในแต่ละเว็บนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ แสงสีเสียงต่างๆนะครับ อยู่เคียงคู่ ไปกับเว็บที่เราเล่นกันเลยนะครับ สังเกตเวลาในเว็บพนันไหมครับ มันเป็นวินาทีนะครับ แต่เวลาที่เราทำงานน่ะเป็นชั่วโมง1วันมี24ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมไวมากถ้าเราเติมไป 1,000 บาทถ้าเราใจใหญ่เนี่ย เราหมดไวมากนะครับ นี่แหละครับมันทำให้ใจของเราเร็วตามเว็บพนัน เวลาเราอยากจะเลิกเราก็เลิกยากมากนะครับ ส่วนช่องนี้มันก็คือช่องที่พวกเราทุกคน เคยทำการเดิมพันกับมันนะครับเห็นไหมมันมีอัตราการจ่ายล่อใจพวกเราทุกคน Super Six เห็นไหม6แต้มผมเคยพูดในช่องนะครับหลายคนหมดไปหลายแสนนะครับบางคนหมดเป็นล้านนะครับ เสมอเห็นไหมครับ จ่ายตั้ง8ต่อ โบนัสต่างๆนี่แหละครับสิ่งที่ทำให้พวกเราหลงไหลกันนะครับอยากได้มากไอ้8หลัง9หลังต่างๆนี่แหละ ตรงนี้ผมไม่ขอพูดมากนะครับเดี๋ยวเหมือนเป็นการชักนำหรือแนะนำอะไรประมาณนั้น ช่องวงกลมนี้คือช่องอะไร นี่คือช่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคยให้ความสำคัญกับมันนะครับ น้อยจัง5บาท10บาท20บาท50บาท100ไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เล่นน้อยๆเล่นอย่างมีสติ ที่ไหนได้นะครับพอเล่นไปนานๆกระโดดไป 1,000 10,000แล้วก็ 100,000นะครับบางคนแทง 500,000 ต่อไม้เลยนะครับ นี่แหละครับทำให้ทุกคนพลาดมาแล้ว ส่วนช่องล่างนี่คือเป็นสถิติ ก็คือประวัติของการออกไพ่ของพวกเขานะครับ เห็นไหม มันยั่วอารมณ์พวกเราเหลือเกินเห็นไหมบางคนก็บอกว่าเป็นปองบางคนก็บอกว่ามังกร หลายคนมากนะครับที่เอาสูตรตัวนี้ไปใช้ได้บ้างเสียบ้างนะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วล่มจมกันทุกคน นี่คือฝั่ง ของการเดิมพันนะครับ นี่คือภาพจำต่างๆ ที่เมื่อก่อนพวกเราทุกคนหลงไหลกับมันเป็นอย่างมาก เราก็จะมองว่าไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้สิ่งนี้แหละ มันทำให้เราเลิกพนันไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ สังเกตไหมครับ หน้าแอปธนาคารเนี่ยกับหน้าเว็บพนันน่ะมันจะมีประวัติเหมือนกัน มีแพลตฟอร์มตัวเดียวกันนะครับ บัญชีเรามีฝาก บัญชีเว็บพนันก็มีฝากเห็นไหมครับ เดี๋ยวตัดมาทางเขาก่อนนะครับ เห็นไหมฝากก็มีบัญชีของเว็บ ถอนเขาก็มีบัญชีเรา ประวัติเขาก็มีบัญชีเรานะครับ ส่วนของเรานะครับ ฝากก็มีบัญชีเขา ถอนก็มีบัญชีของเรานะครับ ประวัติเนี่ยก็มีบัญชีเราและบัญชีเขานะครับ ก็คือได้ทั้งนั้นนะครับผม นี่คือ2แอปนะครับ ที่เป็นพี่น้องกันในปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วต่อไปเราไปดูนะครับ ที่เราเลิกพนันกันไม่ได้เพราะอะไร อันนี้คือใจความสำคัญแล้วนะครับ ทุกคนฟังดีๆ ดูดีๆนะครับ ตอนที่คุณเล่นพนันเนี่ย ตอนที่นายสิ้นหวังหรือนายหัวเนี่ยเติมเงินไปเล่นการพนันทุกครั้ง เวลามีกำไรนะครับ นายหวนจะเข้ามาที่หน้าเว็บทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเลิกพนันกันไม่ได้ เห็นไหมคำว่าถอนเนี่ยคุณเห็นไหมนี่ เครื่องหมายบวกเห็นไหม เห็นไหมเครื่องหมายบวกเนี่ยมันทำให้เราทุกคนเลิกพนันกันไม่ได้ แล้วต่อมาถ้านายหวนเนี่ยทำการถอนเงินจากหน้าเว็บ นายหวนจะต้องเข้าไปดูโทรศัพท์มือถือของตัวเองทันทีเลยนะครับ หรือรอข้อความที่ทางธนาคารเขาจะส่งมากับเบอร์มือถือของเรานะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นแสดงว่าเงินเข้าแล้ว หลังจากนั้นนายหวนจะเข้าไปดูประวัติในธุรกรรมของธนาคารนะครับ เห็นไหมนายหวนเติมเงินไป 1,000 บาท แล้วเว็บพนันเขาโอนมาให้นายหวน 5,000 สังเกตไหมครับ นี่คือภาพจำของนายหวนนะครับ เห็นไหมครับ บางคนเติมไป 10,000 บวกมา 50,000 บาทนะครับ ล้วนแล้วต้องผ่าน 3 รายการนี้อย่างแน่นอน ส่วนข้อ 4 ตัวนี้ไม่อยากพูดถึงมากนะครับ พวกเราเคยเอาเงินไปโชว์เพื่อนกินดื่มเที่ยวเล่นซื้อของ สุดท้ายก็กลับมาเล่นใหม่ แล้วก็หมดในทุกครั้งนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับ เห็นไหม ดูแค่ 4 ช่องนี้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆ คนเลิกพนันไม่ได้ จะต้องอยากไปเล่นในทุกครั้ง เพราะของมันเคย ของมันเคยเห็น ของมันเคยทำ แต่ไอ้ที่เราเห็นเขาจ่ายไพ่แล้วเราลงเดิมพันในเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ภาพจำที่ทำให้เราเลิกพนันไม่ได้นะครับ ไอ้นี่คนเล่นพนันน่ะ เขาจะมองเป็นธุรกิจนะครับ เนี่ย ลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ย บางทีไปหลงเหลี่ยมนะครับ นึกว่า เราโอนเงินไปเล่น เราเล่นได้ เราก็ดีใจ เราเล่นเสีย เราก็เสียใจ แต่มันยังไม่ใช่ที่สุดของการเลิกพนันนะครับ มันยังไม่ใช่ที่สุดของการติดพนัน ไอ้สี่ข้อนี้ครับ นี่คือที่สุดของการเลิกพนันไม่ได้ สุดจริงๆ นะครับ คุณลองสังเกตไหม เวลาคุณเติมเงินไป 1,000 อ่ะ ถ้าคุณบวกมา 1,500 บาท สมมติคุณแทงผู้เล่นถูกเนี่ย คุณจะต้องรีบถอนเข้ามาหน้าเว็บเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ค้างเงินไว้นะครับ คุณจะมาเลย แล้วจะเป็นเหมือนที่ผมพูดทั้งหมดเลย อันนี้คือสำหรับคนที่เล่นได้แล้วมีกำไร แล้วบางคนล่ะครับ เติมเงินไป 1,000 อ่ะ สมมติได้มา 3,000 ได้กำไร 2,000 นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บทำการถอน ปรากฏว่าเงินมันไม่เข้านะครับ เงินมันไม่เข้า ไม่มีข้อความส่งไปที่มือถือ รอบนี้ต้องหาไลน์กันอลหม่านแล้วครับ คือไปถามเขาว่าทำไมเงินถึงไม่เข้า เป็นเพราะอะไร จะมีความเครียดเลยนะครับ รอบนี้ สมมติแอดมินพนันมันบอกมาว่า ธนาคาร error ค่ะพี่ เดี๋ยวถ้าธนาคารใช้ได้แล้ว ทางแอดมินจะทำการถอนให้ลูกค้าให้โดยไวที่สุด คุณเชื่อไหมว่า นายหวนเนี่ย หรือนายสิ้นหวังเนี่ย จะเข้าดูแอปธนาคารบ่อยมาก แล้วก็รอ SMS น่ะ รอแบบใจจดใจจ่อก็กลัวเขาโกงนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่หลายๆคนนะครับ โดนโกงนะครับ เขาไม่โอนให้ แล้วเขาก็ปิดเว็บหนีไปเลย ทีนี้ก็เสียใจนะครับ บางคนนะครับเล่นได้ตั้งแต่ 5 โมงเช้า ไปถอนได้อีกที 5 โมงเย็นนะครับ พอเงินเข้าแล้วเป็นไงบ้าง ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ไปโฆษณาบอกเพื่อนว่า กูไม่เล่นแล้วเว็บนี้ แม่งไม่ชัวร์เลย เงินถอนยาก แต่อย่าไปเชื่อนะครับ ไอ้นั้นมันเป็นคำสมอ้างเฉยๆ แต่พอมีเงินเข้ามาในบัญชีก็โอนไปเล่นใหม่นะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ คลิป EP ที่ 3 เนี่ย ชัดเจนมากนะครับ ผมทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ฝั่งทางซ้ายมือของผมเนี่ย มันเหมือนธุรกิจของนักเล่นพนัน มันเป็นภาพจำที่เราหารายได้จากมัน เราอยากเล่นก็จริง แต่สิ่งที่ทำให้เราเลิกไม่ได้เลย ก็คือไอ้สี่ข้อนี่แหละ เราอยากมีภาพจำกับมัน เราอยากทำการถอนกับมันบ่อยๆ สูงสุดของนักเล่นพนันเลยนะครับ สี่ข้อเนี้ย แล้วถ้าคุณหมดเนี่ย คุณก็เศร้าโศกเสียใจ แน่นอนไม่นานแน่นอน เดี๋ยวคุณก็กลับมาใหม่ เพราะว่าไอ้คนอื่นที่มันเล่นได้ มันก็จะต้องมีสี่ข้อเหล่านี้เหมือนกัน แล้วมันก็จะโฆษณาบอกคุณนะครับ แล้วคุณก็อยากเข้าไปเล่น จำเอาไว้นะครับ การเล่นพนันอะไรก็แล้วแต่ จุดเริ่มต้นน่ะไม่ใช่การติดพนันนะครับ ไม่ใช่ภาพจำ ไม่ใช่การเลิกได้ขาดนะครับ แต่บทสรุปสุดท้ายเนี่ย นี่แหละครับ มันเป็นตัวการที่ทำให้พวกเราทุกคนน่ะออกไม่ได้ เลิกไม่ได้ จมอยู่กับมันตลอดนะครับ หวังว่าคลิปนี้กระจ่างแล้วนะครับ ทุกคนพยายามดูดีๆ นะครับ ที่ผมเขียนให้สี่ข้อเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงในทุกๆ วัน แล้วมันก็จะติดตัวคนที่หวนหรือเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมฝากทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันในท้ายคลิปต่อไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปเราก็มาสรุปกันนะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปมา 300 กว่าคลิป ผมพยายามพูดคนที่ติดพนันหนักๆ แล้วก็พาทุกคนเลิก แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากการพนัน แล้วผมก็พาทุกคนเลิกวันต่อวัน เห็นไหมที่ผมพยายามบอกทุกคนเสมอว่าให้ลบแอปธนาคารออกเพราะอะไร ทำไมต้องให้ลบวันต่อวันเพราะอะไร เพราะผมรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้พวกเราทุกคนนะเลิกพนันกันไม่ได้ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ยังไงคุณก็เลิกไม่ได้ ฝากถอนโอนจ่าย หน้าตามันเหมือนกันเลย ผมเคยพูดในคลิปหลายคลิปแล้ว แต่วันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเลย ไอ้ที่เราเล่นได้ 8 หลัง 9 หลังน่ะ มันไม่ใช่ตัวที่ทำให้เราเลิกพนันหรือติดพนันนะครับ เรามองมันเป็นธุรกิจนั่นน่ะ เรามองมันเป็นเกมอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ได้อยากไอ้ตัวนี้นะ เราอยากไอ้ตัวถอนข้อความเด้งเข้าเครื่องหมายบวกก็คือกำไร มีหลายคนมากถามผมว่าพี่อ๊อฟ หนูอยากนำเงินจากการเล่นพนันไปใช้หนี้เขา ก็ไอ้ตัวนี้แหละครับ พี่อ๊อฟผมอยากนำเงินไปใช้หนี้เขา ก็ไอ้ตัวนี้แหละ บางคนเติม 100 ได้ 300 รีบถอนเลย เหมือนที่ผมพูดแน่นอนนะครับ 4 ข้อตะกี้เนี่ย แล้วบางคนเล่นได้เป็นล้านน่ะ ถ้าเขาไม่จ่ายขึ้นมา คุณจะจับโทรศัพท์คิ้วขมวดตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะคุณก็คิดว่าเขาโกงไง ผมพาใครเลิกพนันแต่ละคนเนี่ย ผมจะเน้น 4 ข้อนี้มาก ถ้าเป็นไปได้ผมจะให้ไปเปิดบัญชีใหม่ด้วยซ้ำ เพราะผมรู้ว่าแอปธนาคารกับเว็บพนันน่ะมันเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว ถ้าคุณโหลดมาใหม่ คุณก็เหมือนไปผูกสัมพันธ์กับมันใหม่ คือมันตัดขาดจากกันไม่ได้ รู้แล้วนะวันนี้ ไอ้ที่เขาเปิดไพ่ลุ้นต่างๆ เนี่ย จริงๆ แล้ว มันไม่ใช่ภาพจำของคนเล่นพนันหรอก ไอ้นั้นมันเป็นภาพแห่งการเล่น ภาพแห่งความแก้เครียด ภาพแห่งความสนุก ภาพที่อยากมีประสบการณ์กับมันเฉยๆ แต่ไอ้ตัวการสำคัญน่ะ ตัวจริงๆ ของมันเลยอ่ะ หรือไอ้ผีพนันของเรามันก็คือไอ้ถอนนี่แหละ ไอ้ข้อความที่เด้งเข้านี่แหละ และไอ้ธุรกรรมมือถือที่เราดูยอดบวกนี่แหละ นี่แหละครับ ตัวจริงๆ ของมัน ถ้าผมพูดแล้วคุณไม่เชื่อ คุณก็สังเกตดูได้เลยในแต่ละครั้งว่า คุณเป็นเหมือนที่ผมพูดมาหรือเปล่า ตอนที่คุณเสียคุณร้องไห้เสียใจ ตอนที่คุณได้คุณเข้าดูแอปธนาคารมากกว่า 3 ครั้ง หรือถ้าคุณอยากเล่นจริงๆ คุณก็เข้าแอปธนาคารดูเงินในบัญชีมากกว่า 3 ครั้ง จริงไหมครับ วันนี้รู้แล้วนะครับทุกคน ผมได้อธิบายอย่างละเอียดแล้ว ผมชี้ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ทุกคนพยายามเลิกให้ได้นะครับ เราก็แนะนำกันไปในทุกวันอย่างนี้แหละ ถึงมันจะเลิกยาก แต่เราก็ค่อยๆ เลิกวันต่อวันไปนะครับ คุมไอ้สี่ข้อนี้ให้อยู่ ไม่ฝาก ไม่โอนไปเล่น ลบแอปวันต่อวันออก ลบไลน์พนันออกนะครับ ใครชวนเล่นยังไงก็เดินหนีนะครับ ไอ้เพื่อนของคุณที่เขาเล่นพนันอยู่ที่เขาชวนคุณเนี่ย เขาต้องเจอสี่ข้อเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือบทสรุป ที่ใครหลายๆ คนหรือคนที่เล่นพนัน ต้องได้รับกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป ไม่มีอะไรยากเกินตัวเราแน่นอน ถ้าอยาก ก็ให้ไปเล่นพรุ่งนี้นะครับ ให้การหมดของพวกเรามันเป็นเรื่องของอนาคต แต่วันนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีก็พอนะครับ หรืออยู่กับตัวเราดีที่สุดนะครับ อย่าไว้ในธุรกรรมเลย เห็นไหม ผมก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 3 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ